สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์รอบรู้กับครูจานะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในฟิสิกส์รอบรู้นะคะ วันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องของสภาพยืดหยุ่น ถ้าในชีวิตประจำวันของเรียนเนี่ย ถ้าเรียนเคยดึงสปริงหรือว่ายางที่เป็นยางพลาสติกนะคะ เวลาที่เราออกแรงดึงเนี่ย สปริงหรือยางจะมีการยืดออก และเมื่อเราปล่อยยางหรือสปริงก็จะกลับมาอยู่ที่เดิม นั่นเพราะว่าวัสดุเหล่านี้มีความยืดหยุ่นหรือสภาพยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพยืดหยุ่นนะคะว่า สภาพยืดหยุ่นคืออะไร มีคุณสมบัติอะไร เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้กันค่ะ สภาพยืดหยุ่นนะคะ คือสมบัติเฉพาะตัวของวัตถุแต่ละชนิด ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้เมื่อมีแรงภายนอกมากระทำ และสามารถกลับคืนรูปร่างเดิมได้เมื่อแรงภายนอกหยุดกระทำค่ะ จะตรงกันข้ามกับสภาพพลาสติกนะคะ ที่วัตถุจะไม่สามารถคืนสภาพเดิมได้ แม้ว่าแรงภายนอกเนี่ยจะหยุดกระทำไปแล้ว และสภาพยืดหยุ่นของของแข็งนะคะ เป็นสมบัติของของแข็งที่มีการเปลี่ยนรูปร่าง เมื่อมีแรงมากระทำ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ 1. สภาพยืดหยุ่น elasticity คือสมบัติของวัสดุที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เมื่อมีแรงมากระทำ และสามารถคืนตัวกลับสู่รูปร่างเดิมเมื่อหยุดออกแรงกระทำ 2. สภาพพลาสติก plasticity คือกรณีวัสดุเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปอย่างถาวร โดยที่ผิววัสดุจะไม่มีการฉีกขาดหรือแตกหักค่ะ และจากการดึงสปริงให้ยืดออก เราจะพบว่ากราฟระหว่างขนาดของแรงดึงกับความยาวที่สปริงยืดออก จะมีลักษณะดังรูปนะคะ มาดูจุดแรกคือจุด A คือขีดจำกัดการแปรผันตรง ซึ่งเป็นตำแหน่งสุดท้ายที่ความยาวสปริงยืดออก จะแปรผันตรงกับขนาดของแรงดึง ซึ่งจะเป็นไปตามกฎของฮุกค่ะ จุด B คือขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นหรือ elastic limit นะคะ ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งสุดท้ายที่สปริงสามารถยืดออกแล้วก็กลับมาสู่สภาพเดิมได้ แต่แรงดึงจะไม่แปรผันตรงกับระยะที่ยืดค่ะ และตำแหน่งที่จุด C ก็คือจุดคลาร์กนะคะ จะเป็นตำแหน่งสุดท้ายที่วัตถุจะเปลี่ยนรูปร่างไปอย่างถาวร ซึ่งจะเป็นจุดที่ความยาวของวัตถุจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และตำแหน่งสุดท้ายก็คือจุด D คือจุดแตกหักหรือ breaking point นะคะ หมายถึงว่าตั้งแต่ที่จุด B เป็นต้นไปเนี่ย ถ้าเราดึงต่อไปก็จะดึงถึงแค่จุด C ซึ่งจะเป็นจุดที่วัสดุเนี่ยเริ่มขาด แล้วพอมาถึงจุด D ก็จะเป็นจุดแตกหักของวัสดุค่ะ ความเค้นนะคะในภาษาอังกฤษคือ stress คืออัตราส่วนระหว่างแรงทั้งหมดที่กระทำต่อผิววัตถุกับพื้นผิววัตถุ หรือแรงภายนอกต่อ1หน่วยพื้นที่ เราจะใช้สัญลักษณ์ของความเค้นเป็นตัวซิกมานะคะ จากนิยามเราจะสามารถเขียนความเค้นของวัสดุใดๆได้จากสมการซิกมาเท่ากับ F ส่วน A ซึ่งกำหนดให้ซิกมาคือแรงภายนอกต่อ1หน่วยพื้นที่นะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าความเค้น หน่วยของความเค้นคือนิวตันต่อตารางเมตร หรือว่า N ต่อเมตรยกกำลังสอง A คือพื้นที่หน้าตัดของท่อนวัตถุ มีหน่วยเป็นตารางเมตร F คือแรงภายนอกที่กระทำกับวัตถุมีหน่วยเป็นนิวตันค่ะ และเนื่องจากเรามักจะใช้หน่วยในระบบ SI นะคะ หรือ SI Metric Unit เนี่ย ดังนั้นแรงที่มีหน่วยเป็นนิวตัน พื้นที่ที่มีหน่วยเป็นตารางเมตรนะคะ ความเค้นก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร หรือเราจะเรียกว่าหน่วยปาสคาลก็ได้ และชนิดของความเค้นนะคะ ที่เกิดขึ้นกับวัสดุเนี่ย เราสามารถแบ่งได้เป็น 3 ชนิดคือ ชนิดที่ 1 ความเค้นดึงหรือ tensile stress สัญลักษณ์ก็คือซิกมาห้อยด้วยตัว T ตัว T มาจาก tensile นะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อวัตถุอยู่ภายใต้แรงดึง โดยที่แรงดึงจะต้องตั้งฉากกับพื้นที่หน้าตัดที่เรากระทำ และเมื่อเป็นความเค้นดึงจะให้เครื่องหมายที่แสดงเป็นค่าบวกค่ะ ชนิดที่ 2 ความเค้นอัดหรือ compressive stress นะคะ สัญลักษณ์จะใช้ซิกมาห้อยด้วยตัว C จะเกิดขึ้นเมื่อวัตถุเนี่ยอยู่ภายใต้แรงอัด โดยที่แรงที่เราอัดลงไปนะคะ จะต้องตั้งฉากกับพื้นที่หน้าตัดของท่อนวัตถุที่เรากระทำด้วย ความเค้นอัดจะให้เครื่องหมายแสดงเป็นค่าลบนะคะ และชนิดของความเค้นตัวสุดท้ายคือความเค้นเฉือน ความเค้นเฉือนจะเป็นแรงภายนอกที่มากระทำต่อวัตถุ โดยพยายามทำให้วัตถุเกิดการขาดจากกันตามแนวระนาบที่ขนานกับทิศทางของแรงนั้นนะคะ
หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับความเค้นแล้วก็สภาพยืดหยุ่นกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองฝึกมาทำโจทย์กันสักข้อ 2 ข้อนะคะ ข้อแรกนำมวล 500 กิโลกรัม แขวนไว้ที่ปลายลวดเหล็กยาว 2 เมตร พื้นที่หน้าตัด 0.05 ตารางเมตร ปรากฏว่าลวดยืดออก 0.01 เมตร จงหาความเค้น เขาต้องการหาความเค้น เพราะฉะนั้นสูตรที่จะใช้หาความเค้นก็คือ ความเค้นเท่ากับ F ส่วน A นะคะ เราต้องเริ่มจากการหา F ก่อน เพราะว่าในโจทย์ไม่ได้ให้ F มา F จะหาได้จาก F เท่ากับ mg เพราะว่ามันแขวนอยู่นะคะ จะต้องเป็นค่าของ G F มวลเขาให้มาแล้ว 500 กิโลกรัม ค่า G คือ 10 เพราะฉะนั้น F จะมีค่าเท่ากับ 5,000 นิวตัน หลังจากที่ได้ค่า F แล้วก็มาแทนค่าในสูตร ซิกมาเท่ากับ F ส่วน A นะคะ F คือ 5,000 พื้นที่หน้าตัด 0.05 เมตร จะได้คำตอบออกมาเป็น 1 คูณ 10 ยกกำลัง 5 หน่วยของความเค้นคือ นิวตันต่อ เมตรยกกำลังสอง มาต่อข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ต้องนำมวลกี่กิโลกรัมแขวนไว้ที่ปลายลวดเหล็กยาว 1 เมตร มีพื้นที่หน้าตัด 0.03 ตารางเมตร เพื่อทำให้ลวดยืดออก 0.02 เมตร โดยความเค้นมีค่าเท่ากับ 1,000 นิวตันต่อตารางเมตร โจทย์ให้ ลวดเหล็กยาวมา 1 เมตร ให้พื้นที่หน้าตัดมา 0.03 หรือตัว A ความเค้นให้มา 1,000 นิวตันต่อตารางเมตร เขาต้องการหา มวลว่าต้องใช้มวลกี่กิโลกรัมมาแขวนไว้นะคะ สูตรที่เราจะใช้หา เขียนสูตรความเค้นเข้ามาก่อน เขาให้ความเค้นมาแล้ว 1,000 แรงเรายัง ไม่ทราบนะคะ แรงยังไม่ทราบติดค่าไว้ก่อน พื้นที่หน้าตัด 0.03 จัดการสมการได้ F เท่ากับ 30 นิวตัน พอได้ F 30 นิวตัน เราก็จะหามวล หรือว่าตัว M จาก สมการ F เท่ากับ mg ค่า F เมื่อกี้หาได้เท่ากับ 30 นิวตันนะคะ มวลติดไว้ยังไม่รู้ ค่า G คือ 10 ถ้าโจทย์ไม่ได้ให้มา หรือ ค่า G เนี่ยครูเคยสอนไปแล้วหลายครั้งนะคะ ว่าเราจะใช้เป็น 9.8 หรือ 10 ก็ได้ ถ้าโจทย์กำหนดให้ใช้ 9.8 ก็ใช้ 9.8 ถ้าไม่ได้กำหนดมาก็ให้ใช้ 10 ได้เลย เพื่อง่ายต่อการคำนวณ จัดการสมการ m จะเหลือเท่ากับ 3 กิโลกรัม
ในครั้งหน้าเราจะยังอยู่ในเนื้อหาของสภาพยืดหยุ่นนะคะ แต่ว่าจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันค่ะ และอย่าลืมว่าฟิสิกส์อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้สวัสดีค่ะ